สวัสดีจ้า มื้อนี้สิมาเปิดราคาควายนะคะ นี่ลูกเก้าเจริญเด้อจ้า ลำขาเพิ่นเด้อพุ้น สูง 130 สนใจสอบถามได้เด้อจ้า อยู่พิกัดอุดรธานี เชื่องมาก น้องน่ารักมากเลย เจ้าของขายเองนะคะ ราคาต่อรองได้
ไม่ได้ขายให้
น้องหล่อมากเลย สูง 130 นะคะ
ไม่ได้ขายให้
เบิ่งลำขา
ไม่ได้ขายให้ อย่าไปเชื่อนะ
แต่ลูกชายไม่อยากขายนะครับ แต่ว่าแม่อยากขายครับ เพราะว่าคุณตาเลี้ยงไม่ไหวแล้วครับ